วันนี้ครูจะมาพูดเรื่อง BOI เราทำจัดซื้อต่างประเทศ เราก็ต้องพอรู้คร่าวๆว่า BOI มันคืออะไร มันทำหน้าที่อะไร BOI ที่เต็มๆมันก็ Board of Investment สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนั่นคือชื่อไทย แต่เราจะคุ้นปากกันว่า BOI ครูก็จะเรียกว่า BOI เนาะ มันเกี่ยวอะไรกับจัดซื้อเรา BOI มันเกี่ยวตรงที่เราซื้อของจากต่างประเทศ แล้วเวลาเรานำของเข้ามา ภาษีมันจะเป็น 0% ถ้าบริษัทนั้นมี BOI ไม่ว่าจะเป็น raw mat ที่เรานำเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรที่เราซื้อเข้ามา ภาษีจะ 0% ไม่ว่า VAT ไม่ว่า Import Duty ก็จะเกี่ยวเนื่องกับคุณประมาณนี้ แต่จริงๆ BOI มันกว้างกว่านั้น มันมีส่วนอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นลดภาษีเงินได้ นิติบุคคล ไม่ว่าจะเป็นลดหย่อนค่าน้ำค่าไฟ การก่อสร้างอาคารของบริษัทที่มันได้สิทธิ์ตรงนั้นอ่ะ มันสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีตรงนี้ได้ด้วย เขาจะมีอายุโครงการของมันนะ ที่ครูเคยร่วมงานด้วย มันจะมีอายุโครงการ 8 ปี มันก็ต้องมีการต่ออายุถ้าหมดอายุโครงการแล้ว ไอ้เรื่องที่จะไปอนุมัติเรื่องอะไรพวกนี้มันก็เป็นอีกทีมนึงที่เขาไปทำครูก็ไม่ได้ทำตรงนั้น ที่ครูร่วมงานด้วยกับบริษัทที่เป็น BOI มันจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาทำ BOI อยู่แล้ว ครูก็จะดูแค่ส่วนซื้อต่างประเทศแล้วก็นำเข้าเท่านั้น แล้วมันก็จะมีส่วนที่มันไม่ได้ใช้สิทธิภาษีพวกนี้เลย มันจะมีส่วนอื่นด้วย ที่ครูคุยกับคนที่เขาทำ BOI มันก็จะให้สิทธิ์คนต่างชาติเข้ามาทำงานในบริษัทได้ ให้คู่สมรสเขาเข้ามาได้ ให้คนต่างชาติถือหุ้นได้ 100% เลย สามารถโอนเงินจากในประเทศไปต่างประเทศได้ อันนี้ที่เขาเล่าให้ครูฟัง แล้วครูก็ดูข้อมูลจากเว็บไซต์ของ BOI มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ครูจะเล่าตอนที่ครูนำเครื่องจักรเข้ามาแล้วภาษีมันเป็นศูนย์ VAT มันเป็นศูนย์นะ process มันเป็นยังไงครูเล่าคร่าวๆเนาะก่อนที่ครูจะซื้อเครื่องจักรเข้ามาครูก็ต้องมีคุยกับซัพพลายเออร์ว่าเฮ้ยเครื่องจักรตัวนั้นอะไอ้ส่วนประกอบของเครื่องจักรอะมันมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง มันมีชื่ออะไร มันมีกี่ชิ้นที่มันประกอบเป็นตัวเครื่องจักรเลยส่ง list มาให้ฉันหน่อย พอครูได้ list ตรงนั้นมาเสร็จครูก็ต้องมาแปลเป็นภาษาไทยว่าไอ้ชิ้นส่วนแต่ละตัวเนี่ยภาษาไทยมันคืออะไร พอได้ตรงนั้นเสร็จครูก็มาให้ทีม BOI ทีม BOI เขาจะไปยื่นกับสำนักงาน BOI เขาเรียกเอกสารตัวนั้น Master List เขาจะไปให้ BOI approve ก่อนว่าจะมีเครื่องจักรตัวนี้เข้ามานะ แล้วตอนที่ครูตาม shipping document กับ supplier มาค่ะ ที่มันเป็น invoice packing list อะไรพวกเนี้ย มันต้องมีชื่อสินค้าที่มันตรงกับ Master List ด้วยจำนวนก็ต้องให้อยู่ใน Master List ห้ามเกินเกินไม่ได้ ถ้าเกินก็ต้องยื่น approve ใหม่ มันต้องมีให้ตรงกัน เสร็จแล้วครูก็เอามาให้กับ shipping เพื่อเดินพิธีการศุลกากรขาเข้า ครูก็จะมี approve จาก BOI แนบไปกับ Invoice Packing List เพื่อที่จะให้ Shipping ในการเคลียร์ของ เพื่อที่จะให้กรมศุลเขารู้ว่า เฮ้ย ฉันได้สิทธิ์ BOI นะ คุณจะมาคิดภาษีฉันไม่ได้นะ ภาษีฉันเป็นศูนย์ทั้ง VAT ทั้ง Import Duty นะ กรมศุลกับ BOI เขาก็จะลิงก์หากันว่า อ๋อ บริษัทเนี้ยใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี BOI นะ อันเนี้ยค่ะ เกี่ยวเนื่องกับคุณตอนนี้เลย ตอนที่นำของเข้าจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักร ไม่ว่าจะเป็น raw mat ใช้วิธีเดียวกันเลย ส่งเสริมการลงทุนตามประมวลผลของครูในหัวนะ เขาส่งเสริมเพื่อจะให้คนในประเทศมีงานทำมากขึ้น แล้วให้มันมีเงินไปใช้จ่ายในประเทศมากขึ้น ก็จะได้ภาษีเข้ามาในประเทศมากขึ้น เพราะเวลาเรากินเราใช้เราซื้อของมันก็จะมีพวกแวตพวกอะไรที่เราต้องจ่ายใช่ไหม เขาถึงส่งเสริมให้ต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศเยอะๆ ให้ประเทศไทยเป็นฐานผลิตทุกๆอย่าง แล้วก็ให้ส่งออกไปนอกประเทศ เงินเข้ามาในประเทศมันก็เฟื่องฟูในประเทศ เอาคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวครูออกทะเลไปซะเปล่าๆ BOI ก็ประมาณนี้เลย ส่งเสริมการลงทุนเกี่ยวเนื่องกับเราก็การนำเข้าเนี่ยแหละค่ะ ทำให้ภาษีเป็น 0% ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆนะคะ พัฒนาตัวเองเยอะๆ ทำจัดซื้อต้องเก่งจัดซื้อครูหวังอย่างนั้นจริงๆ ไอ้เรื่องอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เราซื้อมันก็รู้คร่าวๆมันโอเค เราก็ไม่จำเป็นต้องไปรู้ลึก เพราะมันจะเยอะเกิน ซึ่งครูก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้น ครูก็รู้เผินๆคร่าวๆ ตามที่ครูเคยทำมา ตามที่ครูหาข้อมูลมา ขอให้คุณเก่งในหน้าที่จัดซื้อของคุณที่คุณทำเท่านั้นเป็นพอ เรื่องอื่นเอาเป็นเสริม รู้ได้เยอะเท่าไหร่มันก็ดี มันก็เป็นผลดีกับคุณ ถ้าเกิดรู้เยอะมันก็ทำให้คุณเติบโตขึ้น แต่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ รู้เยอะก็เหนื่อยเยอะ แต่ว่าก็ทำให้คุณเติบโตขึ้น มันก็แลกกันไง เติบโตขึ้นมันก็ได้เงินเยอะขึ้น มนุษย์เราค่ะต้องเติบโต ถ้าไม่โตก็ตายมีแค่นั้น ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆนะคะ พัฒนาตัวเองเยอะๆ ทำจัดซื้อต้องเก่งจัดซื้อครูหวังอย่างนั้นจริงๆ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ